สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้าสำบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง มื้อนี้ บ่มีผักเขียวเลยจ้ามีแต่แนวเหลืองๆ <laughs> พ่อใหญ่โชว์ฝีมือเฮ็ดกับข้าวอาหารฝรั่งให้สาวอุบลกินจ้า <laughs> มื้อนี้ได้อาหารฝรั่งแล้วก็ได้บักนัดสุกจ้าต้มข้าวโพดพี่น้อง กินซ้ำนี่ Today with what we have to I want tell.
This is basically cottage pie, but with chicken instead of beef, which would normally be.
Yeah.
So yeah.
Because why? Because I don't eat beef.
Pretty much,
<laughs>
pretty much. But it's basically chicken mince, vegetables, chicken stock, mashed potato on top, and cheese on top, and baked in the oven.
ก็จะมีไก่มีมันฝรั่งจ้าแล้วก็ผัก แล้วก็ ชีส was it cheese
Mm-hmm.
แล้วก็ ใส่ชีสนำจ้า เพิ่น ขอโชว์ฝีมือข้าวแลงว่าซั่นมาจ้าพี่น้องมากินนำกัน You have to tell everyone already, eh?
Mm-hmm.
มาจ้ะ เว้าหลาย
Come eat.
<laughs> ก่อนกินขอบคุณพี่น้องก่อนนะจ๊ะเนาะขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนี่ยลิ้นด้วยอีกแล้ว ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
Come go.
ก่อนสิกินสาวอุบลสิ ขอโทษพี่น้องหลาย ๆเด้อจ้ะเด้อขอโทษที่ คอมเมนต์ก็อาจสิเข้าไปเป็นสแปมช่องของพี่น้องเพิ่นเนาะจ้ะเนาะมีน้องเพิ่น คอมเมนต์มาบอกสาวอุบลว่าคอมเมนต์สาวอุบลเข้าไปสแปมเป็นสแปมช่องเพิ่น ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเพราะว่าสาวอุบลนี่ ตั้งแต่หยุดทำงานมานี่ สาวอุบลก็ โทรศัพท์ก็มีหลายเครื่องก็เบิ่งพี่น้องจบเลยจ้ะเดี๋ยวนี้แต่กี้ยอมรับว่าเบิ่ง10นาที แต่เดี๋ยวนี้เบิ่งจบผู้ใดเฮ็ดเกินนั่นก็จบค่ะจบคือเก่า แล้วก็จะเบิ่งไปประมาณ5นาทีจั่งคอมเมนต์จ้ะเพราะว่าแต่กี้เคยมีน้องเพิ่นบอกมาว่าคอมเมนต์เร็วแล้วมันไปเข้าสแปมเพิ่น ก็จะเบิ่งไป5นาทีก่อนจั่งคอมเมนต์จ้ะแล้วก็เบิ่งจบ แล้วก็มื้อนี้พี่น้อง คอมเมนต์บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังตอบคอมเมนต์พี่น้องบ่ได้บ่ฮู้ว่า YouTube เพิ่นเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะขอแจ้งให้พี่น้องทราบว่า คันบ่เห็นคอมเมนต์ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ แต่ว่าก็สิเข้าไปยามพี่น้อง ผู้พี่น้องเพิ่นเข้ามาหาใหม่สาวอุบลก็สิเข้าไปหาจ้ะแต่ว่าก็สิบ่ได้คอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะมันคอมเมนต์บ่ได้แต่ว่าก็สิเข้าไปเยี่ยมให้เนาะจ้ะเนาะเข้าไปหาเข้าไปเบิ่งให้เข้าไปกดติดตามให้แต่ว่าจะคอมเมนต์บ่ได้เนาะจ้ะบ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังระบบของเพิ่นเพราะว่าก็มีหมู่พวกหลายคนคอมเมนต์เข้าไปถามว่าเพิ่นก็มีปัญหาคือกันเนาะจ้ะเนาะแจ้งให้พี่น้องเฮาฮู้เนาะจ้ะมากินข้าวแลงนำกัน You have to serve me today.
Serve.
Get spoiled. <laughs> เจ้าเฮ็ดให้ข่อยกินหลายแล้วว่าให้ข่อยเฮ็ดให้กินแหน่พะนาวาพุ่นน่ะอายหวดๆอยู่พี่น้องอะ
Ooh, that's going to be quite hot.
นี่จ้ะนี่นี่มาเด้อจ้าน้องฝนกินข้าวนำแม่ กินอาหารฝรั่งมื้อนี้พ่อเป็นผู้เฮ็ด <laughs> เอ็มเพิ่นต้องกินแนวนี้สาวอุบลเอาช้อนมาเตรียมไว้คือเก่า
Where's my fork gone? I mean, my spoon. Do you remember how?
มาเด้อจ้าน้องหอมน้องกิดแคริฟาร์มน้องไก่บายอินเดียมาเด้อจ้ามากินอาหารฝรั่งนำพี่วิไลมื้อนี้พี่อ้อยมาจ้าพี่
Ooh, that's hot.
มาเด้อจ้าน้องแอนนา FC ลำลูกกามาจ้าเขาท่าของเราอยู่พี่น้องมาเด้อน้องหนูเจ๊แอลมาเด้อจ้าเราเพิ่งจะเฮ็ดแล้วยังฮ้อนๆอยู่จ้ะให้สาววนว่าบ่นัวปานใดเราใส่เกลือหน่อย
Yeah, I'm not sure what's happened there with the comments.
I just tell everyone.
Because when we leave a comment now, as soon as you refresh the page, the comment disappears. But I've already spoken to YouTube support, and they're going to try and fix it overnight, so hopefully.
พ่อใหญ่อีเมลไปถามทั้ง YouTube ให้จ้ะเขาว่าเขาสิจัดการเบิ่งให้ว่ามันเกิดหยังขึ้นเนาะจ้ะเนาะ
It's weird though, because it was working earlier.
คอมเมนต์ได้หลายอยู่จ้ะเพิ่งจะมาเป็นประมาณ2 ชั่วโมงกว่าที่แล้วเนี่ยจ้ะแนวอื่นบ่มีปัญหาแค่มีปัญหาคือคันสาวอุบลเข้าไปตอบคอมเมนต์พี่น้องนี่เอาคอมเมนต์ส่งไปบ่ได้จ้ะ
How's that? Not very spicy. <laughs>
หอมแบบ
Hello?
แซ่บอยู่จ้าแต่ว่าให้สู้ตำบักหุ่งก็บ่เอาดอกจ้านี่เอาตำบักหุ่งดีกว่า <laughs> แต่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดให้กินเนาะเฮากินซะก่อนมื้อนี้งดอาหารไทยเฮาแลงหนึ่งก่อน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บของเราอยู่จ้ะแต่ว่ามันสิบ่มีรสนัวเราใส่เกลือน้อยเดียวจ้ะร้อนๆต้มข้าวโพดจ้ะ
It's actually turned out better than I thought.
<laughs> เข้าท่ากว่าข้อยคิดไว้อยู่เฒ่าพะนะว่าข้าวโพดหวานจ้ะพี่น้องแซ่บอยู่ชีสมันก็เหลืองอ่อยๆดีจ้ะพี่น้อง
I wouldn't be able to make this for your brother.
<laughs> ฮ้อนร้องสาวลืมเป่าฮ้อนฮะพ่อใหญ่ว่าคือสิเฮ็ดให้อ้ายจะกินบ่ได้ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่กินเนาะจ้ะ <laughs>
Actually, yes, I would. I just have to leave the cheese off.
กินกับข้าวโพดหวานนี่แก้เลี่ยน
That's quite nice. How's the pineapple?
เอานะ
Let's have a look.
I'll try it.
Oh. Ooh.
แซ่บ บักนัดหวานฉ่ำแห้งจ้ะ
Oh, that's yum.
อือฮึ
I love it when pineapple's like that, a little bit sour, a little bit sweet.
อืม
Very good.
มันสิมีหน่วยหนึ่งมันสิมีเครื่องหนึ่งทั้งก้นมันนี่มันสิบ่ฉ่ำจ้ะมันสิเป็นเปรี้ยวๆจักหน่อยแต่ว่ามีขวนข้างหนึ่งนี่ฉ่ำแห้ง อืม ว่า
Nice.
อือฮึ
Crikey, I see missing out here.
เรา <laughs> อุ๊ยแล้วแนมว่าเจ้าคือเอาขวาน <laughs> ข้างมันบ่เที่ยแห้งเอามาไว้แต่เฮ็ดน้ำปั่นจ้ะ <laughs>
Mm.
เราเงือกหัวเบิ่งสาวบนก็ฮู้จ้ะว่าเราสิถามว่าเจ้าคือบ่กินให้มันเบิดสิ้น <laughs> อืมอืมค่ะ กินข้าวโพดแกมไปนำจ้ะมันร้อนกินแล้วบ่ได้
Mm-mm-mm.
อือฮึ
That is not too bad at all.
อืม
<clears throat>
ถามเย็นก่อนเป็นหยังวะซั่น บอนสิบ่แซ่บเนาะ ไม่ไงก็ได้ ไปก่อนนะ
Yeah. <sighs> Might have some more.
ลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ